สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับมารีวิวผลงานของยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันนะครับก็ถือว่าเป็นช่างที่มีอุปการะคุณต่อช่องของเรานะครับมาโดยตลอดเลยนะครับวันนี้ก็มารีวิวผลงานเป็นบ้านสไตล์ทรงโมเดิร์นนะครับโทนสีเขียวนะครับเขียวฟ้าฟ้านะครับมูลค่า แปดแสน บาทนะครับก็จัดฟังก์ชันออกมาเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงใหญ่ๆเฉลียงหน้าบ้านนะครับไม่มีครัวนะครับงบประมาณ แปดแสน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านและก็เข้าในกันนะครับ บ้านนี้ก็มีพื้นที่แคบนิดนึงนะครับอาจจะพาเดินชม ได้ไม่กว้างนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของเฉลียงตรงนี้ก็ขนาดสองเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรห้าสิบนะครับ เฉลียงหน้าบ้านเป็นระเบียงกันตกเหล็กกล่องขนาดสองคูณนิ้วนะครับประมาณนี้นะครับ ด้านบนได้ฝ้ายิบซ้ำฉาบเรียบเป็นฝ้ากันชื้นนะครับเพราะว่าอยู่ด้านนอกจะเจอในส่วนของความชื้นมีโคมไฟส่องสว่างเป็นซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับ ผนังตัวบ้านก็อย่างที่พูดไว้เป็นโทนสีเขียวฟ้าๆนะครับ ก็เป็นบ้านสไตล์มินิมอลมินิมอลนะครับตกแต่งมินิมอลนะครับ ประตูทางเข้านะครับตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันภายในฟังก์ชันแรกของตัวบ้านนะครับก็คือห้องโถงครับขนาดห้าเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรห้าสิบนะครับนี่ครับจุญาติพี่น้องนะครับหรือว่าสมาชิกในครอบครัวได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับภายในเป็นโทนสีเขียวพาสเทลนะครับ เขียวขี้ม้าอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวงกบประตูหน้าต่างจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็กระจกใสตัดเขียวนะครับ เราดูส่วนของด้านล่างกันบ้างนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องหกสิบ หกสิบลายหินอ่อนนะครับเป็นกระเบื้องทั่วไปนะครับ ด้านบนท่านผู้ชมนี่ครับเป็นฝ้าหลุมนะครับซ่อนไฟนะครับแต่ยังไม่มีไฟครับสามารถติดตั้งทีหลังได้นะครับมีโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วสี่โคมโคมไฟซาลาเปาแบบมีเกล็ดเพชรริบยับให้นะครับอยู่ตรงกลางในส่วนของห้องโถงนะครับโอเคอันนี้ก็คือในส่วนของด้านบนนะครับและในส่วนของห้องโถงห้องนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับ ฟังก์ชันทางนี้จะเป็นฟังก์ชันห้องนอนมีอยู่สองห้องนะครับขนาดเท่ากันสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้อีกหนึ่งห้องนะครับตรงข้ามห้องน้ำนะครับตรงนี้ก็สามคูณสี่เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นโถงหลังบ้านนะครับแล้วก็มีห้องน้ำสองห้องตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนห้องแรกกันก่อนนะครับ ประตูแปดสิบสูงสองเมตรนะครับวงกบไม้ ในส่วนของบานประตูจะเป็นลายลูกฟักนะครับ ลูกบิดทั่วไปนะครับ มาชมห้องนอนกันนะครับนี่ครับมีหน้าต่างอยู่หนึ่งด้านนะครับช่องแสงมีอยู่หนึ่งด้านอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นหน้าต่างยาวเลยนะครับสไลด์นะครับอลูมิเนียมขาวกระจกใสตัดเขียวนะครับภายในก็เป็นโทนสีเขียวขี้ม้าอีกเช่นกันเขียวพาสเทลนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชมอีกมุมหนึ่งของห้องนอนห้องนี้กันนะครับ สามคูณสามครับสวิตช์แล้วก็ปลั๊กอยู่ด้านล่างนะครับปลั๊กใช้สอยมีอยู่สองจุดนะครับ อยู่ตรงด้านล่างนะครับ ด้านบนได้ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ โคมไฟซาลาเปาแบบนี้นะครับแบบมีเกล็ดเพชรระยิบระยับนะครับนี่แบบนี้นะครับ มีโคมไฟเอ่อส่องสว่างในส่วนของห้องนอนโคมเดียวนะครับโคมไฟซาลาเปานะครับ โอเคครับต่อไปดูส่วนของ ห้องนอนห้องที่สองนะครับ สามคูณสามนะครับ มีหน้าต่างอยู่หนึ่งด้านมีช่องแสงอยู่หนึ่งด้านนะครับมาชมกันเลยครับ เป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับ หนึ่งช่องนะครับระบายอากาศแล้วก็เพิ่มแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องนอนนะครับโอเคครับเรามาชมอีกมุมหนึ่งของห้องนอนนะครับ มีอยู่สามห้องนอนนะครับมีสองห้องนอนที่เท่ากันนะครับ สวิตช์ปลั๊กนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ โอเคครับ ด้านบนก็ได้ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ โคมไฟซาลาเปา มีกากเพชรระยิบระยับให้นะครับ อยู่ตรงกลางในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับแล้วก็มีช่อง service อยู่ในห้องนอนด้วยนะครับตรงนี้เอาไว้ขึ้นไป service ใต้หลังคานะครับ ต่อไปในส่วนของห้องนอนห้องใหญ่นะครับสามคูณสี่เมตรนะครับ สามคูณสี่เมตรอันนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดในส่วนของโถงตรงนี้นะครับ ประตูก็ detail เดียวกันนะครับ ได้ช่องแสงสองด้านนะครับเป็นหน้าต่างบาน fix บานยาวบานโชว์นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ อลูมิเนียมขาวกระจกใสตัดเขียวนะครับเรามาชมอีกมุมหนึ่งนะครับขนาดตรงนี้ก็อยู่ที่สี่คูณสามนะครับ ภายในก็เป็นโทนสีเขียวนะครับเขียวขี้ม้าเขียวพาสเทลประมาณนี้นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับของห้องนอนนะครับ detail ปลั๊กกับสวิตช์นะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับแล้วก็ปลั๊กใช้สอยอีกตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นปลั๊ก ground สามตานะครับด้านบนได้ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ โคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมแค่นั้นนะครับในส่วนของโคมไฟส่องสว่างนะครับ โอเคต่อไปดูส่วนของ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำมีสองห้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นโถงหลังบ้านนะครับสามารถที่จะนำโต๊ะรับประทานอาหารมาวางรับประทานอาหารตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ไม่มีห้องครัวครับห้องครัวก็ต่อเติมหลังบ้านต่อไปได้นะครับแต่ไม่รวมอยู่ในงบนะครับ เฉพาะตัวบ้านนะครับ แปดแสน บาทที่รีวิวให้ดูนะครับ ขนาดก็อยู่ที่สองคูณเมตรห้าสิบนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำในตัวของบ้านนะครับมีอยู่สองห้องนะครับ มีการตกแต่งผนังที่แตกต่างกันไปนะครับท่านผู้ชมสองห้องนี้นะครับ ประตูเป็น ยู พี วี ซี บานทึบนะครับขนาดเจ็ดสิบสูงสองเมตรนะครับบานทึบเป็นลายโมเดิร์นนะครับ ยู พี วี ซี เช่นกันนะครับวงกบนะครับ ก็มีส่วนของชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้านะครับ ก็พอดีเจ้าของบ้านใช้งานแล้วบางส่วนนะครับ ผนังจะเป็นสีเอ่อจะเป็นสีลายไม้เป็นกระเบื้องบุผนังแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นคิ้วนะครับเป็นคิ้ว พี วี ซี นะครับ ช่องแสงเป็นหน้าต่างบานเกล็ดบานซ้อนกระจกพ่นฝ้านะครับช่องแสงและก็ช่องระบายอากาศไปในห้องน้ำด้วยนะครับ ผนังนั้นก็ตกแต่งเพียงแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มีสายไฟเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้ด้วยนะครับได้ hand shower นะผนังตรงนี้ก็เป็นโทนสีเขียวฝ้าเป็นฝ้ายิปซัมกันชื้นนะครับ ดาวไลท์แบบโคมลอยนะครับสี่เหลี่ยม แอล อี ดี นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับพื้นครับลืมดูให้ดูพื้นนะครับเป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับลายไม้ขนาด สี่สิบ สี่สิบ นะครับ ชักโครกทูพีซอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับ กระจกเงาแบบนี้เลยนะครับ ห้องน้ำถัดมานะครับ ประตู detail เดียวกันนะครับ สุขภัณฑ์ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของกระเบื้องนะครับจะเป็นโทนสีเข้มๆหน่อยนะครับ ก็ในส่วนของพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาด สี่สิบ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ผนังจะเป็นโทนสีเทาดำนะครับ คิ้ว พี วี ซี สีขาว ในส่วนของผนังในห้องน้ำห้องนี้จะเป็นโทนสี เทาดำดำนะครับท่านผู้ชมอย่างที่เห็นเลยนะครับสีประมาณนี้นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้มีให้นะครับอันนี้ก็ hand shower ในส่วนของสุขภัณฑ์โถสุขภัณฑ์นะครับเป็นชักโครก two piece นะครับแล้วก็อ่างล้างหน้าล้างมือ กระจกเงานะครับ ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบยิปซัมกันชื้นนะครับโคมไฟให้หนึ่งโคมนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านนะครับคุณมัชชานะครับที่เรียกใช้บริการยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันครับที่เรียกใช้บริการบ้านสวนห้วยจระเข้มากมาโดยตลอดเลยนะครับครับผลงานบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะครับก็ประมาณ แปดแสน บาทสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงไม่มีห้องครัวมีเฉลียงหน้าบ้านนะครับเป็นบ้านสไตล์มินิมอลโมเดิร์นนะครับ โทนบ้านก็เป็นโทนมินิมอลมินิมอลนะครับสี สบายสบายสบายตานะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ